And here we go again, all over again. We'll get the last plane. No, we never said that we were stuck now. We'll do it again, breaking in cuffs and chains. You'll meet us at parties, we're not even at.
โอเคต้องสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับดักเฟมมาสเตอร์คนเดิมก็ติดต่อ part ที่3แล้วนี้ โอ้รู้สึกภูมิใจ เย่โอ้เย่โอ้เย่ นี่การนี่คือท่านี้เว้ยจับแบบสูงสุดมับมับมับเลย โอเค part ที่3แล้ว เย้ รู้สึกภูมิใจแบบแปลกๆ กดเลยเนาะ ผมยังไม่ได้อัพ part 1 part 2เลย เรามา part 3แล้ว จริงๆทุกคนอาจเห็นนะอัพแล้ว แต่ผมมาแค่ติดต่อไปเลย render ยังไม่ render เลยตอนเนี้ย
I killed her.
ก็ผมก็จะเล่นยันตัวจุดๆๆตัวสีขาวๆ
You are stronger now.
นะ
Isn't that what you always wanted?
บอกแค่นี้แหละพวกบอกก็มึงไงสีขาวโถ
Power. Absolute power, Vergil.
ผมนอน cast เลย
A son of Sparta.
รู้สึกภูมิใจ
Become the son of Sparta.
คันขา คันขาเฉย สวัสดีนะโรย ฮะดันเต้ดันเต้เนี่ยแหละ
Welcome to hell, brother. I don't have a brother anymore.
เนี่ยดันเต้แบบเร็วๆ
Cute.
กวนตีน ด้วย
You know, I was the one running away, living in the slums.
ดันเต้ในความคิดของโวจิลก็เนี่ยนิสัยเป็นไงจริงๆ
You enjoying a comfortable life.
นิสัยดีกว่านี้นะแต่กวนตีนเหมือนเดิม
Who's on top now?
กวนตีนในแนวก็
You don't belong anywhere.
คนที่รู้จักซีรีส์
Guess that's why you're here.
Devil May Cry นะก็จะรู้ว่าภาคนี้เป็น ภาค reboot
That, because I killed her.
remake ใช่ป่าวะไม่รู้อะเป็นภาคทำใหม่อ่ะแบบทำใหม่นะทำเนื้อเรื่องใหม่ แต่ประเทศอเมริกาเอานำมาทำ แล้วให้กูฟันเหรอ ประเทศอเมริกานำมาฟันกระตุก เอ้ยเอามา ทำ
Up here!
ก็ตามนั้นครับให้มาทำเนี่ยฮะหน้าตาด้านเตะ คนตีนมากเลยคนตีนมากยูเจกูแน่เยอะ โหรู้สึกเส้นทางมันยาวไกลจังวะ ฟุบฟุบฟุบ ฟุบฟุบ ฟุบฟุบอ้าวไปแล้วไปแล้วสมอง ฟุบฟุบฟุบ โอ้ยเกือบตกเกือบตกรอดเฉย ฟิว ฟิว ทางนี้นะครับผมไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามีอะไร มันเป็นทางลัดด้วยและได้ของด้วย แม่ง เจ็ดเด้เจ็ดเค เริ่มจะนี่เลย โอ้ย ก็สำหรับเกมนี้ครับเกมที่ใช้จอยแบบเนี้ย ผมอ่ะที่ผมบอกไม่ถนัดก็คือว่าในเรื่องของการกระโดดอย่างเงี้ยแล้วทำไมผมไม่เข้าใจว่าเกมนี้มันเน้นกระโดดเหรอจุดขายมันอยู่ที่กระโดดเหรอ เอ้ย ดันเต้ก็ไม่ค่อยมีนะ เวอร์จิลเนี่ยเยอะ สังเกตปะเวอร์จิลแม่งเยอะเยอะจริงๆเยอะแบบเยอะเยอะมากๆอ่ะ ที่ผมทำอย่างเงี้ยมันช่วยในการกระโดดชอบเอาง่ายๆชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัวด้วย ก็เอาเรื่องส่วนตัวมารวมกับเรื่อง cast เกมเฉยเลยกูโอเคมา ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็ไปทางนี้ใช่ป่ะ เฮ้ยกูเห็นอะไรอยู่บนนั้น เฮ้ยท่านผู้ชมจุดนี้ผมก็ไม่เคยเห็นแหน่ตั้งแต่ part ที่แล้วละ ฟุบฟุบ ฟุบ โอ้เอาได้อันนี้เฉย เลือดเพื่อนมาหลอด เลือดเพื่อนมาเลือดเพิ่มมาหลอดหนึ่งพูดให้ถูกมันภาษาไทยกู เตะ อาวุธใส่ไดมอนด์ ชุบมันจะฟันช้าก็อาวุธใส่นี่มันจะฟันช้าเป็นเรื่องปกติแต่มันจะทำลายเกาะของศัตรูได้นะ ดูกูนี่ชุบชื่ออะไรวะไม่มากูเรื่องเลย ทำไมไม่เป็นไฟวะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนไอตัวพวกเนี้ยมันเราต้องไอตัวที่มันถือโล่อยู่เนี่ยไอ เฉพาะตอนนั้นนะตัวที่ผมฟันตายเมื่อกี้เนี่ย ต้องใช้เอาไอเนี่ยมาฟัน มันจะให้โล่มันแตกให้เราตีง่ายขึ้นแล้วเราค่อยกลับเป็นอาวุธธรรมดาตามนี้ นะครับเข้าใจกันนะ ก็ <laughs> บอกให้เข้าใจก็ได้แค่นี้แหละ เอ้ย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 อึ๊บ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  เอาดิมาฟู ไม่กินหรอก ไม่ได้กินแล้วหรอกตัวเอง จะกินแล้วตอนนี้แหละ โอ้ยโอ้ยชุบปั๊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 บหลบแทบไม่ทัน หลบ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  หลบเฉยเลย โอเคชุบชุบ กำลังเสยอีจุบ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  ปืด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  ปึ๊บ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 ปืด เอาดิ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  จุบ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  ปึ๊บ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  แดดไม่ทันแดดไม่ทันแดดไม่ทัน อืม อืมอืม อิช อิช อิชอิชอิช อิช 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 มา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  มา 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 มาหลบหลบ โอเค ตามสเต็ป จึ๊บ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  ตกไปซะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตกไปซะ เนี่ยแหละคือวิธีของผมทำให้ศัตรูตกเหว ค่ามันเคลียร์ไวดีนะครับอ๋อเข้าใจนะ <laughs> แล้วมันเข้าไประเบิดตายข้างล่างแล้วมันก็สโลว์ขึ้นมา
Following me.
อะไรเตะเต้ม อะไร
You know you can't keep up with your big brother.
สวัสดีครับ ปึ้ง เต้กูรู้มึงไม่ชอบรถไฟ <laughs> นะก็ตามนั้นนะไปดู
I hate public transport.
spoil มันนิดนึงไม่ใช่ไม่มาดู spoil ก็นะเล่นจบมาแล้วรอบหนึ่งมันก็ต้องรู้ เรื่องอะไรกันบ้าง ไปกันเลยนะครับ เกมนี้ทำให้ผมแบบ ลืมแฟนอะแบบลืมแฟนไปเลยอะเอ้ย ติดเกมไอ้เหี้ยแบบ ปกติเขา แฟนผมจะชวนเล่นเกมอะไรต่ออะไรใช่ไหมคราวเนี้ย เกมเนี้ยผมเล่นจนเพลินอะเล่นจนลืมแฟนอะแต่ว่าจริงๆแล้วไอเนี่ย DmC Devil May Cry เฮ้เฮ้เฮ้กูไม่เห็นนี่กูไม่เห็นใช่ไหม โอเค ได้ที่เพิ่มเลื่อนมา โอเค ฟุบฟิว ฟิวอ้าว เย็ดแม่ เหนียวไก่เย็ดเหนียวไก่เหนียวไก่เหนียวไก่ ไปโถ มันคือว่ามันแบบมันไวไปบอกว่าแบบ นะ ผมรู้สึกไม่ถนัดโอ้ยเกือบตก เกือบตกแล้วครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บมา ปึ๊บมามามา มา มา โอ้ยมีให้เราอับเรากิวเงี้ยวอ่ะอ้าว เดี๋ยว ไอเทมเรายังไม่ซื้อเลย อุ้ยที่เพิ่มเลือดมีตั้งเยอะ อุตรายไมกรีด เอาอะไรดีวะ ไม่เอาเลย ยิง เย่ยิงโอ้ยยิงกูยิงครับยิงครับ ผมยิงครับจำไว้นะครับกูยิงครับผม ของกูใหญ่ใส่ไม่ยั้ง ใครจะมาก็มากันเลยอ้าว กูพูดยังไม่ทันจะจำมากันแล้วเอ้ยอ้าว อ๋อ ภาคนี้มันจะได้เกต กด4ขาไว้ โอเค4 4 4มันเหมือน Devil Trigger จริงๆไม่ใช่มันหลอด Devil Trigger ของโมจิลก็หลอดไอที่ไอเนี่ยขึ้นมาด้วยกันอ่ะมันใช้เป็นหลอดเดียวกันมัน ก็เอาง่ายๆดันเต้กับโมจิลอ่ะคุณอย่าคิดเลยว่ามัน ถึงปุ่มมันจะออกแนวคล้ายๆกันแต่ combo มันไม่เหมือนกันนะ combo ไม่เหมือนกัน จำไว้จำไว้ อันนี้คือมาบอกให้รู้กันนะครับ เออ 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 เออเออ เออ อืออืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอเค จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ปึ๊บจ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 ึ๊บปึ๊บ เอ้ยชึบปึ๊บปึ๊บฮ่า ไอ้ไม้หาย เฮ้ยไอตัวใหญ่นี่อีกแล้ว จุดอ่อนมันอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชมแต่ผมเกลียดมันมากเลยเพราะผมไปถึงจุดอ่อนไม่ถึงสักที อืออืออืออุ้ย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  combo ตัวนี้ยังหวังอะไรกับมันเลยเรื่อง combo จะไป combo ใส่มัน สวัสดีครับเราเองสวัสดีครับเราเอง โอเคเอ้ยรอบนี้อาจจะตายง่ายแม่ง พอกูมา cast ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเกิดอาการอยากตายตายง่ายเฉยเลย มึงทำเพื่อใครฮะมึงทำเพื่อใคร ไปทางนี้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 มีอะไรไหม มีอะไรเปล่าวะไม่มีเนาะไม่มีเนาะ โอเค ตรงนี้นะครับมันมี นี่ไง ตรงนี้ยังไม่เคยไปเลยนะอยากไปมานานแล้ว แต่ก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็เป็นอย่างเงี้ย โอ๊ยกระตุกไอ้ชื่อแม่งไปกระตุกอะไรตอนนี้วะ ไม่ชุบ โอ๊ยกระตุกกระตุกกระตุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย รีบมากไปหน่อยเหรอ ทำไมถึงให้มาทางนี้นะครับก็ มันมีของทางนี้จริงๆมันให้อ้อมอ่ะมันให้เราอ้อมมา อันเนี้ยตั้งแต่เล่นจบมา2รอบ ย้ำ2รอบ ก็นะ ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ไม่อะไรกูพูดวนไปวนมาอีกแล้ว คือว่าผมขี้เกียจใช้คำว่าขี้เกียจละกัน คือว่าขี้เกียจส่วนตัวแบบ ไปทำไมอ่ะไป มันก็จริงๆไม่เน้นของอ่ะตอนที่เล่นจบอ่ะ ก็ผมเนี่ยก็บอกเนื้อเรื่องไม่ค่อยจะได้ก็เน้นของดีว่า มาบอกทางไปให้ท่านผู้ชมรู้นะ ว่าอะไรมันไปทางไหนบ้างอันไหนไม่รู้คือไม่รู้อันไหนที่พลาดไปก็ต้องขออภัยโอเค โอเค ทำไมเวอร์จิลมันยิ้มแปลกๆนะวะ
You're gonna pay for this!
เออไปเถอะไปเถอะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย โอเคไป เดี๋ยวเนี่ยทางที่เราอ้อมมาเก็บแต่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรแน่ แอบกูไม่ได้หรอก พูดจริง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอ้โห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  เย็ดเด้มีของให้เก็บแล้วมา item ซื้อ item มา item ที่ผมที่จ้องมาก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ <laughs> ซื้ออันเดียวกัน รวยรวยเลย จริงๆนะแทนที่จะซื้อลอร์ดเดวิลดิเกอร์ไม่ซื้อยิงจัด อินดี้ครับ ท่านี้ใช้บ่อยโอเค โอ้ย จะมาซิ่งแถวบ้านได้ไหมแม่งมาโอ้ ซิ่งอะไรกันวะ แม่งขับรถผ่านก็คือย้ายจุดที่ผมย้ายก็คือว่ามันคือห้องของผมแล้วห้องผมอยู่ชั้น2รถมันวิ่งมันก็ได้ยินเพราะว่าไม่ได้ติดตู้กระจกแอร์ก็ไม่มีต้องมาเปิดพัดลมถึงได้มีเสียงลมอย่างทุกวันนี้ไงครับผม อุ้ย จนผ่านอีชุบเอ้ยเอ้ยอุ้ยชอบแม่ง รู้สึกท่าที่ผมเพิ่งซื้อมาจะไม่ค่อยได้ใช้ซะแล้ว เฮ้ย อุ้ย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  เดี๋ยวเคลียร์ไอ้นี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวัสดีนะเราเอง วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยวู้ฮู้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 โอ้โหโอ้โห แม่งใจเย็น ผ่านนี้นานหน่อยนะ ผม แวะบ่อย ปึ๊บ เออเออเอาดิ เออเออเออ เออเอาดิเอาดิแม่งมาเกลียดมากเลยอีเนี่ยอีเนี่ยไอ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 เนี่ยเฮ้ย รู้สึกอิน มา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  โอ้ยไม่ มันจะดีเกินไปละ มาเยอะไปเปล่าวะ บางทีอ่ะผมว่าเยอะไปนะ เบาหน่อยเบาหน่อยก็ได้กู ไม่ใช่เทพไม่ใช่เทพไม่ใช่เทพพบุตรไม่ใช่เทพธิดาอะไร กูไม่ใช่เทพเล่นเกมเป็นนักแคสเกมนะเป็นนักแคสเกมกับเกมเมอร์มันเหมือนกันปะผมว่าเหมือน บางคน ดีไหมไม่รู้สิ <laughs> แล้วกูบ่นอะไรเนี่ยบูอยู่ดีๆ เออเออเออมาบูเองบูเองเรื่องตีนเนี่ยกูชอบ หมดยัง หมดยัง โอเค frame rate เดินได้10 กว่าๆนะ ปกติเดิน20นะมึงปกติเดิน20นะมึงอุ้ยสวัสดีนะเราเองสวัสดีนะเราเอง ข้างหลังมีอะไรเปล่าไม่มี เฮ้ยได้ยินเสียงล้อโซ อยู่ทางนี้แน่เลยใจเอ๋นานไงแล้วกูจะไปยังไงไม่เก็บ เดี๋ยว คาใจเก็บ ชิวเอาจับ อาจจะอะ อุ้ยเมื่อกี้ไม่ยอมพุ่งแม่งเลย อุ้ยชุบป๊าบ ไม่นะฉันเกลียดแก เกลียดจนห้ามใจ ฉันรู้ว่าแกมีลอสโซอยู่ตรงนั้นแกอย่าตอหลา รอบนี้ไม่ได้ก็คือเดี๋ยวเมินนะแต่ตรงนั้นอะ ผมรับประกันจริงๆว่ามี เดี๋ยวตัดคลิปแล้วกันโอเคเดี๋ยวตัดคลิปเอานะคลิปเอานะ อุ้ยเหนื่อยว่ะ อ้าวได้เฉย ได้ไหนๆก็ได้โอ้ผมเสียเนี่ย ยอมจ่ายยาแบบไม่ใช่เรื่องเลยอ่ะ โอเคไปกันต่อ จัดหูฟังแบบ เสียยาไม่ใช่เรื่องเลยเสียยาเพราะกระโดดอ่ะฝีมือการกระโดดของผมกากมากท่านผู้ชมบอกตรง โอเค จบ mission นี้แล้ว แดนเต้สวัสดีอ้าวหนีกูอีกไอสัตว์กูพี่มึงนะ โอ้ยสวัสดีครับ อืออือ อือ เออเออ เออ เออมาดิมา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอยู่นี่นะสวัสดีสวัสดี ปึ๊บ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 เด้อเด้อ มีต่อว่ามีต่อว่า อึบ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  อึบอึบอึบ เอ้ยอุ้ยอุ้ยไฟกูละไฟกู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  มา จะมาจะมวยจะอะไรก็มา อืออือ อือ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เอ้ยเลื่อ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 ยไอ้เลื่อยมาเลื่อยมา จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ผมกลัวมากสุดเลยพวก monster พิเศษภาคอ้าว slow motion slow motion ด้วยโอ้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 ยอะไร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 ทำไมมึงตามกูมาขนาดนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับอืม อืออือ เออ เออ เออปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เออเออ เออ เออมา เออ เออโอเค ครบ วิ่งอะไรวิ่งตามอะไรกูเนี่ย กูไม่ใช่ดาราโอเค โอเค เดี๋ยวก่อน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 เฮ้ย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 เดี๋ยว ใจเย็น โอ้เสียยายแล้ว นะก็รู้สึกภูมิใจนะครับผมที่ไม่ได้ซื้อยามาให้เปลืองๆนะก็เอายาที่เราเก็บได้มาใช้จะคุ้มกว่าเพราะไม่ต้องเสียตังค์เอาง่ายของฟรี <laughs> ชอบของฟรีมากกว่า เออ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 จุกปะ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขอบคุณมากครับ <laughs> โอเคโอเคโอเค จุ๊บปุ๊บพอ ท่านี้เยอะแล้วเหนื่อยแสบคอ ยังไม่ จบอีกหรอครับ
Seems you have nowhere to go.
<laughs> ทำไมเสียงเราขอข้าม cutscene โอ้ยจอยสั่นเย็ดเด้ จอยสั่น ว้าว โอเค ปึ๊บปิ้ว โอเค เฮ้ยอย่าดิซาร่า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 โอ้ยซาร่า ซาร่าอีล่า เดี๋ยวเจอจ้างน้องไล่ล่ามาแน่ไล่ล่า เหมือนกันมั้งมั้งมั้ง ท่านผู้ชมครับ ผมจะตายแบบ ไม่รู้อะไรเลยอ่ะแบบตายเหมือนเด็กน้อยอ่ะแบบเหมือนหัดเล่นเกมนี้เลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเห็นแล้วแบบ มันอยู่ไม่ได้กูขอละ ดีครับ โอ้ย รอบนี้ลื่นลื่น ฟืบ โอเค ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบแหม โอ้ยโอ้ยอือหือ อ้าว มึงหลอกกูเหรอ อ๋อทางนี้โดเรานึกว่ามันหลอกเราจริงๆมันไปได้นะ โอเค มา ไป ไป สวัสดีครับดันเต้ มันขึ้นไปไงวะมันก็เจ็บ come on เลย come on มาเน่ มาแล้วดันเต้พร้อมสู้แล้วเราจะได้สู้ดันเต้น้องชายของเราแล้วใช่ไหม อี ไอ้ วืดอ้าวไม่มี cutscene ไม่เป็นไร ทำไมคาตานะมันเป็นอย่างนี้
Oh,
<laughs> โดนที
I've been waiting for this.
โดนทีไปหมดเลย แทงตายไปเถอะ ไป
Got a last comic line, Dante?
ตายไปเถอะ
Or are we all talked out?
อะไร มึงดันเต้สวัสดีสวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี ไปละกูไปละ โอ้ย
Please don't. You don't need it anymore.
โอ้ยรู้สึกเหนื่อยไงไม่รู้ดิตอนนี้ หาติดต่อกันเลยนี่ part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ โอ้ย เย้เต้โอเคนะครับ <laughs> part นี้เร่ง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 โคตรโคตรโอเคชอบคลิปนี้ก็กด like subscribe แล้วกดแชร์เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับเร็วๆขึ้น rank โอเค bye อย่าลืมชอบคลิปของผมก็กด like subscribe และกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างกันด้วยนะครับขอบคุณครับ